เอาละ สวัสดีนะครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละ ครั้งนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปพร้อมกันเลยครับว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ จากครั้งก่อนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะ happy สุดๆเลย ที่ฟลุกเล่นแล้วโหได้เอามาเกดอนอย่างเยอะ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้จะทำได้หรือเปล่า หรือจะได้เป็นรูปแบบอื่น ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เจอคู่แข่งแล้วนะครับ มา ไหนดูซิ มีเซล่ากับราฟาร์ม อีเซล่าก็ได้นะ ผมว่าอีเซล่าก็เป็นหนึ่งในตัวที่เอาการเหมือนกัน meta นี้มังกรมันมันเล่นได้ตั้งแต่ tier สามแล้วอะ tier สาม tier สี่สองตัวนี้เล่นได้หมดเลย ก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวลองดู ไหนๆเราคิดจะเล่นตัวที่ชื่อว่ามังกรละ ก็ต้องจัดมังกรนะนะ มีอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้เลือกนะ แปลว่าเขายัง แปลว่าเขาได้ตัวที่แบบว่ามันไม่น่าเลือกทั้งคู่เลยหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ถ้าคุณไม่เลือกก็บังคับเลือกซะ ศูนย์ละ ตัวเลข หืม ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย มันศูนย์แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> มา เริ่มมาก็
คราวนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
มังกรแดงเหรอ ผมไม่ได้เล่นมังกรแดงมาสักพักแล้วเหมือนกันเนาะ อืม ผมไม่รู้ว่าความสามารถใครจะเกิดก่อน ก็ต้องเล่นแหละ มังกรแดงมา
อาจจะไม่ได้แรงที่สุด แต่มันสู้เต็มที่
ผมเคยเล่นสายมังกรแดงล้วนๆนะ สนุกดีเหมือนกันนะ นานละที่เล่นได้อะ พ่นไฟอย่างเดียว <laughs> คือผมไม่ได้หนีออกไปจากดาวนี้เลยไง ก็อยู่อยู่แต่เท่านี้ หนึ่งดาว ก็เล่นได้ แต่ตอนนี้คงจะไม่ทำอะ ผมว่ามันก็เกินไปเหมือนกัน เพราะว่ามังกรมันได้ถูกพัฒนามาแล้ว อ้าว เจอศพ เขาไม่ได้เล่นซะงั้น เอ้า ทำไม กลายเป็นว่านี่เริ่มมาหายสองคนแล้วนะ <laughs>
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ลูกมังกรแดงอีกแล้ว ลูกมังกรแดงไหมล่ะ ผมอัพดาวแล้วก็ฟรีดไว้ดีกว่า ฟีดมังกรแดงไว้ก่อน ตาหน้าเราสามารถเล่น Elemental ตัวซ้ายสุดได้ แล้วก็ขาย แล้วก็หยิบลูกมังกรแดงมา ก็คือว่าเราหยิบได้สองตัวนั่นแหละ เมื่อก่อนผมเคยชอบลูกมังกรแดงมากเลยนะ เนาะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ชอบนะ แต่ก็ อืม มันมันมีอะไรที่ดีกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ เจอแน่ ถ้าเจอนะ <laughs> ถ้าดวงมันจะให้อ่ะ ผมมันก็ได้อ่ะ ถ้าดวงมันมา
เนี่ยของเจ้าพึ่งพาได้
เนี่ยได้ลูกมังกรแดงอย่างเงี้ย
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ก็เล่นตาม ตามสูตรของเราเมื่อกี้เลยนะ เราก็หยิบลูกมังกรแดงมาอีกตัว เราก็ฟีดไว้อีก เพราะว่าการฟีดไว้นี่ก็ การันตีรวมทองตาหน้า หยิบมาได้ตัวหนึ่งแล้วก็รวมทองได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่ถ้าเล่นถ้าเล่นนิเซล่าสายนี้แล้วเนี่ยต้องรีบ rush rush ไป tier สามให้ได้ไวๆ จะได้เปรียบมาก แต่ก็ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่า
ข้าเคยช่วยสมาพันธ์อีวิลด้วย
หรือว่าตาหน้าผมจะยังไม่นั่นดี อื
นิสัยแย่
ม
แต่ทิปหนักมาก
ตาหน้าเหรอ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
รวมไปเราก็อาจจะเจอมังกรสามดาวที่ผมอยากได้ก็ได้นะ คือเกมนี้ตัวที่เด็ดที่ผมบอกอ่ะมันคือมังกรสามดาวครับ ตัวนั้นน่ะดี อืม ก็ต้องลุ้นเนาะ ต้องลุ้นเนาะ ว่าจะเจอไหม จะได้หรือเปล่า
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ไม่รู้มังกรแดงเงี้ยหรอ <laughs> ลูกมังกรแดงล้วนๆเลยเนี่ย อย่ามาทำให้เขวสิ แต่ผมว่าเพลย์ที่ดีเราควรจะเพิ่มมังกรเข้ามาก่อนไง ถ้าเราเพิ่มมังกรเข้ามาในบอร์ดลูกมังกรแดงก็จะพ่นแรงมาก เอางี้แล้วกัน ผมซื้อมังกรตัว มังกรพัฒนาร่างซ้ายขวาตัวนี้ก่อน แล้วตาหน้าผมอัพดาวแล้วค่อยค่อยนั่นดีกว่า เพราะตาหน้าอัพดาวไง มันจะคูณ attack อะเราก็จะมี stat ที่โอเคมากยิ่งขึ้นหน่อยนึง ยังไงลูกมังกรแดงอะมันมันเป็นวัตถุดิบในการรวมทองให้กับผมละ อันนี้ก็เลยไม่ซีเรียสไม่กลัว ไม่กลัวในจุดนี้ ตอนนั้นเราอัพดาวได้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
แล้วก็เล่นลูกมังกรแดง อือฮึเราขอพ่นก่อน ค่อยคุย ไม่ มันมีเป้าหมายเยอะ โอเค พ่นดี ที่เหลือก็แค่ลุมมันเท่านั้นเอง <laughs> ลุมมันครับ ถ้ามันพ่นตัวซ้ายอ่ะ เออ นั่นแหละ มันพ่นดีแล้ว แค่นั้นก็โอเคละ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
มังกรแดงเงี้ย
ต่อไปนะ
จะมาทำให้เขว ลูกมังกรแดงเขามาทำให้เขวครับ รวมตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะมีมังกรสี่ดาว ที่ผมอยากได้อยู่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองตัวนี้อ่ะ <laughs> ไม่ใช่สองตัวนี้แน่ๆ ตัวนี้มันยังมีความสามารถในการเพิ่ม stat ได้อยู่ แล้วผมก็ freeze ไว้ด้วยแล้วกัน ลูกมังกรแดงสองตัวนั้นมันก็ มันเรียกผมอยู่ครับ มันเรียกผมอยู่ เล่นฉันซี่ เล่นฉันซี่ อะไรอย่างเงี้ย มันเรียกผมอยู่ มันก็ไม่ได้แย่ด้วยเนาะ อือหือลูกมังกรแดง ลูกมังกรแดง
ไปได้สวยเลยนะ
ถ้ามันโผล่ลูกมังกรแดงมาให้อีกตัวนี้ผมจะอึ้งขนาดไหนดี <laughs> เวอร์ไป ไม่มีทางครับ ยังมีมังกรอยู่สี่ตัว เพราะฉะนั้นมันจะพ่นสี่ damage สองครั้งครับ แค่นี้ก็ได้เปรียบ ไม่รู้จะพูดยังไงละ <laughs> ดีเลย แต่มันก็ทำได้แค่ช่วงต้นเท่านั้นแหละ หลังๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้โหดละ
จงมีฝีมือทางนี้นะ
อือฮึ ลูกมังกรแดง ลูกมังกรแดง ขายเจ้านี่ไป
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
หยิบมังกรตัวนี้
เอาทองไปนะ
ไป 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 <laughs> ทีมมังกรแดงครับ ตาหน้านี่ผมยังคิดไม่ออกจะเล่นยังไง ดูก่อนแล้วกันว่าได้ตัวอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วทุกๆการ refresh ของผมอ่ะ มันก็จะมันจะเพิ่มมังกรให้ตัวหนึ่งเสมอด้วย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เรามีอยู่สองคู่แล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็คือมีเจ้ามังกรพัฒนาร่างกับลูกมังกรแดงที่พร้อมที่จะรวมทอง ลูกมังกรแดงอาจจะยากหน่อยเพราะว่าสามตัวอยู่ตรงนี้ละ มันก็จะยากนิดนึง แต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่ ตาหน้าเราอัพดาวได้ อืม ถ้าเราอัพดาวก็จะอยู่ในช่วงสี่ดาวแล้ว ผมต้องหามังกร มังกรสีน้ำเงินให้เจอครับ
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ถ้าเจอตัวนั้นนี่จะดีมากเลย ตอนนี้แบกเกมด้วยลูกมังกรแดงไปก่อนก็ได้ ให้เขาช่วยต้นเกมในนี้ไปก่อน เผาทีละเจ็ดอะ แรงมากเลยนะ เจ็ด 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 หายเกลี้ยง หายเกลี้ยงเลยครับ โอ้โห เจ้านั่นตีได้สองครั้งใช่ไหม แล้วก็ได้ ได้รับ โห มันได้บัตรเจมรัวเลยนะ เพราะมันจะตีอีกสองครั้งครับ อ๋อ โอเค มันตีได้อีกครั้งเดียว โอเค แต่มันก็ลดดาวหนักเราได้อะ สี่ดาว แลกกับเก้า เอช พี กับบัตรเจม มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
อือฮึ หรือว่าผมจะอยู่ดาวเท่านี้ไปก่อนดีไหม ไม่ได้ซีเรียสนะ ตัวนี้แหละที่ผมอยากได้ work มาก แล้วจะเอาอะไรออกอ่ะ คิดไม่ออกเลย โห ลูกมังกรแดงยังแอบจำเป็นอยู่ โคโบก็ดี ผมเอาโคโบออกไปก่อนดีกว่า หมายถึงตัวเนี้ย อืม ต้องยอมอ่ะเพื่อน เพราะผมยังต้องใช้ลูกมังกรแดงในการ ขายลูกมังกรแดงไปตัวหนึ่งดิ คิดไม่ออกเลยเนี่ย แต่ลูกมังกรแดงมันมีโอกาสรวมทองไง โทษเลย แต่ยังไม่เล่นนะ เล่นนี่ก่อน เล่นตัวนี้กัน แล้วก็ตาหน้า ผมอยากรวมทองมังกรเซียวๆพวกนี้ให้ได้จริงๆ
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
อยากรวมรวมได้จะดีมากเลย และโอกาสเจอมังกรของเรามันสูงไงครับ อืม ตาย ตายแน่ๆ โดนเผาเนี่ย สี่ สี่ตัว มีตัวหนึ่งไม่ตายเพราะว่าติด ดี วาย Shield เท่านั้นเอง อือฮึ ก็โดนไป สิบเอ็ด damage เหลือยี่สิบ อ้าว รวมทองได้จริงด้วย
ยอดเลย
อุ้ย สองตัวเลย
ดันต่อไปนะ
ผมอยู่ดาวนี้เนี่ยแหละ ผมอยู่ดาวนี้เนี่ยแหละทุกคน เพราะผมต้องหาเจ้ามังกรตัวหนึ่ง มังกรสี่ดาว ไม่เจอครับ เซ็งเลยอะ ยังได้ลูกมังกรแดงอีกทีหนึ่ง
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
มันเป็นมังกรสี่ดาว เราไม่เจอแฮะ เศร้าจังเลยอะ เศร้ามาก มังกรแดงอีกแล้วเหรอ จะมาอะไรเยอะแยะ มาก็ได้ <laughs> บ่นแต่ก็หยิบมานะ จะเผาให้ยับเลย ทีมคู่ต่อสู้เนี่ย จะเผาให้เกลี้ยง ตอนนี้เราเผาเจ็ด damage หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้ง โอ้โห ถ้าพลัง พลังชีวิตของเขาไม่ถึงเจ็ดนะ คือโดนหนักเลยอะ แต่ถ้าพลังชีวิตเขาถึงเจ็ดก็ยังยังโอเคอยู่ ก็หวังว่าเขาจะไม่ถึงอะ ถ้าเขาไม่ถึงนี่คือแบบ เผาตายเอาตายเอาเลยครับ แต่ว่าเจอกับไอ้เจ้าจอร์จเนี่ย มันมีโอกาสสูงมากที่เขาจะมี Divine Shield อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นมังกรตัด Divine Shield ก็ได้ อ่า ก็ได้
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ตาหน้าต้องอัพดาวแล้ว ไม่งั้นไม่ work จมตัวเองอยู่แค่ดาวเท่านี้นี่ไม่ work เลย โห stat เขาเอาการอยู่เหมือนกัน ตัด Divine Shield เขาหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ ผมหมายถึง Divine Shield อันเนี้ย <laughs> หนาเหลือเกิน อึดมากเลยตัวเขาเนี่ย สู้ไม่ได้ครับ อืม สู้ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ถือว่าลดดาวได้อีกนิดนึง น่าจะเต็มที่แล้วล่ะเนาะ ตาเนี้ยเราจะลดดาวได้หนักๆก็ตอนพ่นนั่นแหละ ถ้าพ่นดีก็คือโอเคเลย จากลูกมังกรแดง แต่ลูกมังกรแดงมันเยอะไปละ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาออก แต่เมื่อกี้คือมัน พื้นที่มันได้อะ
แพ้แต่ไม่ถึงตาย
นี่มาอีกแล้ว
มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
อัพดาวด้วยตัวเอง
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
รีเฟรช ไม่เจออะ รีเฟรชไป มันไม่เจอสิ่งที่ผมต้องการนะทุกคน มันไม่ใช่นายด้วยอะ ประเด็นอะ แต่มันก็ต้องทำอะ อย่างน้อยมันก็รวมทองอะเนาะ หาห้าดาวก็ได้ ทำไมมันได้อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ย เอ้ย หรือมันต้องเล่นอย่างอื่นจริงๆครับเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวผมเลยอ่ะ หลายตัวละ เศร้า ไอ้เจ้านี่ก็พร้อมซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้ไง อืม อยู่ไหน มันอยู่สี่ดาวนี่แหละ เอางี้ ผมจะไม่ย้ายดาวละ ผมจะอยู่ดาวเท่านี้เนี่ยแหละ คาเลกอสอะไรผมไม่เอา ผมจะไม่ย้ายดาว ผมจะอยู่แค่นี้ แล้วผมจะหยิบอะไรที่เกี่ยวข้องกับมังกรอย่างเดียวด้วย
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
บางอย่างตัวหน้าก็ดีนะ อะไรเนี่ย พ่นหน้ามันพ่นหน้ามัน ไม่นะ เออเราพ่นงูเอ้ยเราพ่นเจ้านั่นไปแล้วอะ ก็แอบน่ารักอยู่นะ โอ้เราตัดพิษเขาไปแล้วด้วย อืมนั่นแหละ เราต้องถลุงตัวขวาให้ตายก่อนไม่งั้นมันจะบัฟไปมากกว่านี้ไง แต่เขาตายแล้วล่ะโอเค เจ้านี่สามดาวกับผมเป็นสี่เป็นเจ็ด ก็โอเคนะกดกดเขาไป เดี๋ยว
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอ้ยเอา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 เจ้านี่ช่วยได้เยอะอยู่ ฮะรวมทองได้ ลูกมังกรแดงมาอีกแล้วมาอะไรเยอะแยะครับ หืม
โอ้โหก้าวหน้าใหญ่แล้ว
อ่ะเลเซอร์กอได้อยู่ ดีเฟตไป ดีเฟตไปอีกผมยังมีตัวให้โยนทิ้งได้อยู่
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมไม่เจอ <laughs> อันนี้เศร้าจริงอันนี้เศร้าจริงจังเลยอะ ผมไม่เจอตัวที่ต้องการ เออคือคือคือแอบเศร้าอะ จริงๆเลยนะ แต่ก็บางทีมันก็พูดไม่ได้อะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อันนี้ได้ได้อันนี้ได้ ที่ว่าอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลสกอร์อ่ะมันจะ buff หนึ่งหนึ่งต่อมังกรที่ผมมีใช่ไหมมันก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวมันด้วยหกตัว มันก็จะบวกมาหกหกก็ยังโอเคนะเรายังมีตัวที่คอยต่อสู้ได้อยู่ใช้ลูกมังกรแดงพ่นช่วยไปก่อนแล้วก็เอาเจ้าเนี่ยมา buff เอช พี เพิ่ม เดี๋ยวผมดูก่อนว่า bug มันยังอยู่เปล่า
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ไม่ bug ไม่อยู่เดี๋ยวต้องเอาเจ้านี้ออกแล้ว เราพ่นเขาไม่ตายอ่ะแต่ว่าเราต้องตอดให้ได้มากที่สุด อืมฆ่าได้ฆ่าได้นี่ผมก็โอเคแล้ว ทีนี้เรากำลังจะตีก่อนปุ้งแปะ เขาแมะ เขาหมะโอเคตีตัวนั้นไปไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่ตัวนี้นี่นะสิพ่นฟาบอื้อหือเละครับผม ตีขวา เออลดดาวได้อีกวู้ โดน damage น้อยมากอ่ะโอเคเลย เดี๋ยวเจ้าตัวผู้หญิงนะมันมันป่วนบอร์ดผมอยู่หน่อยผมต้องเอาออก แต่ว่าแผนผมเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
การต่อสู้
เมื่อไหร่จะทำได้สำเร็จก็ไม่รู้
เลย
มันไม่เจออ่ะ หรือคุณไม่ใช่สี่ดาวแล้วอ่ะผมไม่รู้อ่ะ แต่ความรู้สึกผมอ่ะมันคือสี่ดาวไงนี่ไงเจอแล้ว ใช่คุณอ่ะคือสี่ดาวอย่าดื้อกับเราเลย
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
รวมทองได้ด้วยเอามา
ถ้าจ้างมินเนี่ยนตัวนั้นเจ้าจะได้ triple
เล่นไปก่อน เจออะไรที่ไม่เกี่ยวข้องอีกแล้ว
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมต้องหาแต่มังกรตัวนี้ครับ ดีมากเลย ต้องหาแต่ตัวนี้จริงๆไอ้ตัวเนี้ย หาแต่ตัวนี้เลยล้ำค่าเนี่ย มันล้ำค่าจริงๆครับ มากๆ เนี่ยผมถึงจะเริ่มได้ทำคอมโบที่ผมอยากจะทำแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะช้าเกินไปหรือเปล่า พอจอร์ดนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ตบ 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 ควิลบอล ลองดู
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
อย่างน้อยเราก็ยังมีเลสกอร์คอยบัฟด้วยเนาะ ลืมไปเลยเจ้านี่ตัวหน้ามันแรง อือฮะตัด ดี วาย Shield เขาหน่อยก็ยังดี โห พอตัด ดี วาย Shield แล้วมันบวก ได้รับไอ้นี่ไง โอ้ย แย่แล้ว มันทำลายมังกรตัวนั้นผมไปแล้วอะ ว่าแล้วมันต้องตีตัวนั้นด้วย ทำไมผมแบบคำนวณเอาไว้แล้วมันต้องตีตัวนั้นเนี่ย ไม่เป็นไร ลูกมังกรแดงมันไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ ต้องลดดาวครับ ต้องลดดาว ก็คือต้องตีตัวซ้ายก่อน ใช่ ลดดาว ลดดาวไป ลดดาวไป อย่าไปสนใจอะไร เราแพ้อยู่แล้ว สแตทเราอ่ะเพิ่งจะได้เริ่มบวกเนี่ยแหละ แต่ว่าของเจ้าเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไร บัตรเจมใช่ไหม จากเจ้านี่ ตาหน้าถ้าผมยังไม่ได้อะไรดีๆ หรือว่ายังพัฒนาอะไรไม่ได้นี่ผมก็จะจบแล้ว แพ้
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
มันดวงไม่ดีหรือเปล่า ดวงไม่ดีจริงๆหรอ เฮ้ย เออ ยังพอมาบ้างแต่แบบ เฮ้ย มัน มันไม่ให้เราบ่อยอ่ะ เนี่ยผมอยากได้แค่พวกนี้เนี่ยแหละ ดีเฟก ลูกมังกรแดงไม่เอาแล้ว
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ผมเอาเพราะมีมังกรตัวนี้อยู่
Dragon Wrath เป็นของเจ้า
อือฮึ ค่อยได้เริ่มบัฟหน่อย แม่ มันจะทันการหรือเปล่าไม่รู้
ไปได้สวยเลยนะ
กับการบัฟของเขาเนี่ย เจ้านี่เป็นไง มองจากสแตทเฉยๆอะนะ ผมว่าเรามีมีโอกาสสู้ได้ อืม มองจากสแตทเฉยๆนะ ไม่ได้คิดอะไรมาก มีโอกาส เพราะว่าเรามีตัวห้าสิบอยู่นี่เนี่ยแหละ ห้าสิบห้าสิบเนี่ย โอ้โห ดีไวชิลเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยอะเพราะเรายิงปั้งเข้าไปก่อนเนี่ย โอเค จอร์ดอะน่ากลัว
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
stat มันเพิ่มได้เรื่อยๆเขาได้สองตัว ค่อยคุยกันได้หน่อย
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
นะ ไม่เคยได้อะไรเลย เดี๋ยวต้องเอาลูกมังกรแดงออกแล้วเนาะ แต่ที่อยากได้ตอนนี้คือเจ้านี่เนี่ยแหละ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ไม่มาจริงๆหรอได้ครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้ว ฮึบ ไม่ได้อยู่ดีครับ งั้นก็ต้องจัดการบัฟให้ดีที่สุด มันจะมีตัวหนึ่งอะที่ได้สองครั้ง แต่มีตัวหนึ่งอะได้แค่ครั้งเดียว เนาะ มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ หรือว่าเราจะให้มีตัวเด็ดสองตัว เฮ้ย เออแบบพอๆกัน หรือว่าเราเอาเน้นตัวหนึ่งไปเลย ผมว่าเน้นตัวหนึ่งไปเลยก่อนน่าจะดีกว่า แล้วเรารวมทองมังกรสี สีเหลืองนี้ให้ได้ครับ ล้ำค่าเนี่ย ถ้าได้ล้ำค่ารวมทอง ผมจะไว้ประกบคู่กับสองตัวนี้ มันก็ยังพอคุยกันได้อยู่
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แล้วถ้าผมเจอเขาจริงๆนะ ผมจะอัพดาวด้วย เพื่อหาหกดาวไปเลย อาจจะได้ อ่าไลเนซ่า มันชื่อปั้นนั่นป่ะ ดาดิน่า สักอย่างเนี่ย ดานิน่ามั้ง โอ้ ตัดดีไวชิลนั่นสวยอยู่ โอ้โห ตัดดีไวชิลด้วยตัวเอง อย่างนี้ก็ดีอยู่ ตัวพ่นเนี่ยแหละ ตัวแรงเลย มันพ่นแรงอ่ะ เราแพ้แล้วครับ เสียดายเนาะ เสียดายไปไม่ถึงฝัน ช้าไปนิดนึง โอ้ย มันบางทีมันก็อย่างเงี้ยแหละ โอกาสมันได้อะ มัน มันจะจบสวยมากเลย ถ้าผมได้มันไวอะ และสแตทผมมันจะเพิ่มมาหลายตาแล้วไง มันจะไม่ใช่แค่เจ็ดสิบแน่ๆ มันจะเป็นสองร้อยเลยแหละ อืม เศร้าเลยครับ คลิปนี้นี่ก็แบบมัน อย่างน้อยมันก็ชนะ แต่ว่ามันคนมันหายไปสองคนตั้งแต่แรกไง ถ้ากับว่าถ้ามองดีๆเราก็ชนะมาได้แค่สอง สองอันดับเอง แต่ไม่เป็นไร ผมโอเค
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เศร้า ไม่เห็นจะสุดยอดเลยบ๊อบ
กดดันต่อไปนะ
ฮ่า นิดเดียวจริงๆอ่ะ นิดเดียวเราได้ตัวดีแล้วแหละ แต่ว่า บุญมีแต่กำบังเท่านั้นเอง ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> โอเค แต่ทุกคนก็จะเห็นแค่เศษเศษของความแข็งแกร่งของมัน คุณจะเห็นแค่เศษเสี้ยวของมันอยู่ ใช่ไหมอืมมันมีหลายตามากที่เราแบบเสียเวลาในการ refresh แล้วเราก็ไม่เจอเขาสักที คุณเห็นแค่เศษเสี้ยวของความแข็งแกร่งของมังกรตัวนี้ครับ ถ้ามันสมบูรณ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราได้รู้เรื่องกันแน่ๆ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองเนาะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม